เกมมือถือแข่งรถตัวใหม่ล่าสุดจากแฟรนไชส์ตัวดังอย่าง Need for Speed ครับ ต้องยอมรับเลยว่านี่คือเกมแข่งรถ gen ใหม่บนมือถือ ที่งานภาพของเขาเนี่ยมาแบบขั้นสุด จัดเต็มทั้งกราฟิกโหดๆแล้วก็แผนที่แบบ Open World รองรับการแข่งขันทั้งแบบโซโล่สามารถออนไลน์กับเพื่อนกันได้ และถ้าชอบแต่งรถครับก็มีกันครบทั้งการอัปเกรดเครื่องยนต์การทำสีแต่งซิ่งต่างๆขนรถยนต์แบรนด์ดังลิขสิทธิ์แท้กันมาเพียบครับเป็นอีกหนึ่งเกมแข่งรถที่น่าโดนกันมากๆครับประจำปีนี้ Racing Master เกมแข่งรถตัวใหม่ล่าสุดครับที่จะมาพร้อมกับกราฟิกสุดอลังการงานสร้าง ทั้งโมเดลรถ สนามแข่ง แสงเงาต่างๆ เราสามารถเลือกขับปรับแต่งรถกันได้อย่างอิสระรองรับการเล่นคนเดียว โหมดเล่นออนไลน์ รวมไปถึงมีการไต่ rank กันด้วย มาพร้อมกับรถยนต์แบรนด์ดังหลากหลายแบรนด์ครับ และสำหรับเกมเมอร์ชาวไทยที่ขี้เกียจมุดนะ มีนาคม 2025 นี้ถ้าไม่เจอโลกเลือดน่าจะเข้าไทยกันแล้วครับ Car X Street นี่คือเกมแข่งรถบนมือถือครับ ที่เชื่อว่าเกมเมอร์ขาซิ่งหลายคนเนี่ยต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนละภายในเกมของ Car X Street ครับ จะให้เราแข่งขันในรูปแบบเกม Open World map กว้างๆ ใส่กันมาสุด มีช่วงของกลางวันและก็กลางคืนกันแบบเรียลไทม์ช่วยให้การขับขี่รถท่องเที่ยวไปตามเมืองเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น ใครที่มือถือคุณภาพแรงๆหน่อยก็ปรับกันได้แบบลื่นๆแน่นอน ปี 2025 ต้องมาติดอันดับเกมกราฟิกเทพกันอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ Drive Zone Online เกมนี้เปิดตัวกันไปได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่ว่ายอดคนออนไลน์เล่นกันเยอะจริงๆ รวมไปถึงยอดดาวน์โหลดก็ทะลุไปกว่า 50 ล้านครั้งกันเข้าไปแล้ว ถือว่ามาแรงมากๆ เวลาเราเข้าไปตาม map เนี่ยจะเจอคนออนไลน์ตลอดครับ ไม่เหงาเหมือนบางเกมนะ ใครที่ชอบเกมขับรถซิ่งๆครับ มีระบบครบถ้วนเกมนี้ต้องไปลองกันดูให้ได้ ที่สำคัญครับภายในเกมนี้ก็มีภาษาไทยกันมาให้แล้วกันด้วยทำให้การเล่นเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น มือถือสเปคกลางๆไม่ต้องแรงกันมากก็เล่นเกมนี้กันได้แบบไหลลื่นแล้ว Asphalt Legends Unite ในภาคนี้ได้มีการยกเครื่องกราฟิกให้อลังการงานสร้างมากกว่าเดิม แสงเงาตัวรถบรรยากาศนั้นก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับ บวกกับลงเล่นให้หลายแพลตฟอร์มทั้ง PC คอนโซล Nintendo Switch และก็เวอร์ชันมือถือแถมมีภาษาไทยกันมาให้พร้อม ส่วนตัวแล้วครับ แอดว่ากราฟิกเกมนี้ทำออกมาได้ไหลลื่นและก็สวยงามจริงๆ แต่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบจบเป็นแมตช์ๆไปนะ ไม่ได้มาในรูปแบบ Open World แบบหลายๆเกมในยุคนี้เท่าไหร่นักนะครับ